สิคะ คาใจ มื้อนี้คาใจ เมื่อคืนนี้เพิ่นพาไปงาน <coughs> พาไปงานหยังเพิ่นบ่บอก เดี๋ยวสิถามเพิ่นว่าสิ่งที่เพิ่นพาไปเนี่ย งานผู้ใด ซุเทื่อเพิ่นสิบอกเรารายงานหมดว่าไปงานหม้องนั้นหม้องนี้ ซอยนู่นซอยนี่เพิ่นจะบอก มื้อนี้งานงานตัวนี้งานซอยเด้อ งานตัวนี้ได้เงินเด้อ งานตัวนี้บ่ได้เงินแล้วก็บ่บอกเรา มื้อนี้น่ะบ่บอก ซุเทื่อเพิ่นบอก ซุเทื่อเพิ่นสิแจ้งหมด งานตัวนี้ฟรี งานตัวนี้ซอยเพิ่นซื่อๆเป็นญาติเด้อเพิ่นสิบอกจั่งซี้ แล้วก็อีกงานหนึ่งนี่ตัวนี้ได้เงินเด้อเพิ่นสิบอก ได้เท่าใดเพิ่นก็สิบอก แต่ว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นบ่บอกจ้ะ เงินก็บ่ได้จ้ะ ว่าไปงานผู้ใดก็บ่บอกจ้ะ สิท่าถามเพิ่นว่าเพิ่นสิตอบว่าจั่งใด อืมมาพอดี มานี่เด้อเฒ่า
หยังเลย
เฮ้อหยังหุ่นดีซะบ่ เจ้าไปไสมา
มันบ่ดีเจ้าสิมักติ
เจ้าไปไสมา
ไปคูเวต
เอาลง ไม่มีใครอยากเห็นหรอก โอ้ย กวนเด้อ
เออ
ถามเลย มันนั่งใกล้ๆไปหยัง
บ่แล้ว
สิกัดเจ้าซะบ่มันหมาเด้
ก็เคยกัดอยู่เด้ล่ะ
นั่งใกล้ๆเร็วๆ
หยัง อยากอีกซั่นบ่ คือคมให้นั่งใกล้แท้
อืม ทุบเอาเด้น่ะ ถามเด้เมื่อคืนนี่ ไปงานคือบ่ได้เงิน
เอ้าเขาบ่ให้สิได้จั่งใด
เอ้า เขาคือบ่ให้
ก็ไปซอยเนาะ งานซอยก็คือซอยตั่ว งานได้ก็เอา งานบ่ได้ก็ คือไปซอยแหม
ซอยผู้ใด เมื่อคืนนี้คือไผ
ทำบุญแม่ใหญ่ศรี
ก็แม่ยายศรีน่ะคือไผ
ก็แม่แม่ใหญ่หวน
ไม่ ไม่ใช่
บ่ได้จั่งใดเดี๋ยวนี้
อืม แต่ยังบ่ได้เงิน
แม่ใหญ่ศรี
แม่ยายศรีคือไผ
แม่แม่ใหญ่หวน
แม่แม่ยายหวนคือไผ
แม่ใหญ่หวนคือเมียพ่อใหญ่จง
แม่พญาจงคือไผ
เอ้าพ่อใหญ่จงก็ผัวแม่ใหญ่หวน
นั่นแหละเขาคือไผ
เอ้า แม่ใหญ่หวนก็ยังบอกว่าลูกแม่ใหญ่ศรีแหม
เขาคือไผเป็นญาติพี่น้องทางใด
บ่ได้เป็นญาติพี่น้องทางใด แม่ใหญ่หวนนี่เป็น แม่ เป็นแม่ใหญ่ลูกสาวข้อย
เป็นแม่เป็นลูกสาวเจ้า
เป็นแม่ใหญ่
ลูกสาวปู่หั่นหวะ
น้องปู มีลูกสาวผู้เดียวตัว
เป็น เป็นแม่ใหญ่หั่น เอาเอาหมายความว่างานที่พาไปนี่ บ้านเมียเก่า
บนบ้านเมียเขาบ้านเมียแต่รุ่นโดนพุ่น
ซอยน่ะ แม่เฒ่าบ่บ่เนี่ย
แม่เฒ่าใหญ่
แม่ตู้ย่า
แม่ทวด ของน้องปู
เมื่อวานแล้วเป็นหยังบ่ได้เงิน แล้วเพิ่นเป็นหยังคือบ่บอกก่อนว่าเออนี่งานซอยเด้อแม่เฒ่าเก่าเด้อ แม่ตู้ย่าเก่าเด้อก็บ่บอก มันบ่เว้าซั้นน่ะ
สิเว้าเฮ็ดหยัง เว้าไปเขาเจ้าก็บ่เอาเงินให้เด้ล่ะ ยังว่างานไปซอยเพิ่นเนาะ
อืม เอาหมายความว่าอันที่ย่างไปกอดเนี่ย อันอยู่หลังเวทีน่ะเมียเก่าว่ะ
นี่ก็พอนี่ติ
อิหยังซั้นน่ะ
ผู้สาวใหม่เด้นั่น
อันนั้นตัวแม่น้ำปู
บ้า
แหม บอกเราว่าเป็น เอฟ ซี อยู่ซั้น
เขาก็มีผัวอยู่เด้
พาไปหาเมียเก่า ใจบุญแท้ว่ะ บ่ไม่น่าบ่บอกเราเนาะ
เจ้าก็ยังพาไปบ้านผัวเขานี่
พาก็บ่ได้เห็นหน้ากันเด้จ้ะ
อันนี้ก็บ่ได้เห็นหน้ากันเด้ล่ะ
หลานอันที่กอดอยู่หั้นเด้ซั้นน่ะ ฮะ
ไปกอดเดี๋ยวผัวเขาได้ยินเขาก็สิด่าคอมึงอีก
อ้าวเจ้าว่าผู้ใดซั้นน่ะกอดน่ะอิหยังซั้นน่ะ
บ่ได้กอด
ผู้ใดที่เจ้ากอดน่ะ
เอาก็ซุม เอฟ ซี แม่ ให้กอดจักบาทนี่เถอะมึงเป็นตาฮักแท้อะติดิติดิติดิติ ดิดิติ
เออเขาส่งเขาขึ้นสวรรค์ก็ดีอยู่ดอกได้ได้บุญอยู่แต่ก็บอกแหน่หัวหน้าก็ได้ว่างานผู้ใด บ่บอกเว้ย อันนี้งานซอยเด้อญาติพี่น้องเมียเก่าแล้วก็อั่นแม่เฒ่าเก่าเด้อก็บอกตั่วคนน่ะอันนี้บ่บอกเลยไปงานแต่งตัวว่าซั้น เตรียมไปอย่างดีห่าเขา ย่างมากระทืบข้อยเดะซั้นใด พาเมียใหม่ไปหาเมียเก่า
เขาจะกระทืบหยังเขาบ่ได้เป็นคนโหดร้ายปานนั้น
เขาใจดีแม่นบ่ อั่นเขาใจดีดีแล้วคนเราสามัคคีเลิกกันไปแล้วก็คือเลิกมันก็บ่ต้องมาให้รักกันคือพี่คือน้องก็ดีคนเราถ้าคนเรามีความคิดซุคนก็สิบ่ผิดกัน เลิกก็คือเลิกเก่าก็คือเก่า
อย่าไปผิดเขาแม่เนาะ
เลิกก็คือเลิก
เขาบ่ได้ผิดแม่
อืม ก็เขาบ่ได้ผิดเขาดีก็ดีหยังว่าพูดถึงว่าทั่วไปส่วนมากบ่ถูกกัน ถ้าถูกกันนี่ก็ดีมันเลิกกันไปแล้วก็คือเป็นอ้ายน้องกันรักกันคือเก่าบ่ได้ว่าแต่มื้อหน้าให้แจ้งเด้องานอิหยังให้แจ้งล่วงหน้าอันนี้บ่ได้เด้ซอยเด้อก็เว้าอันนี้ซอยบ้านแฟนเก่าเด้อซอยบ้านแฟนเก่าอันนี้กิ๊กเก่าอันนี้เมียเก่าก็บอกได้เด้อมื้อหน้าน่ะ
สิแจ้งจังได้ ไปยามคืนสิแจ้งจังได๋เด้อ
เข้าใจบ่ให้บอกได้มื้อหน้าน่ะ บ่แม่นว่าไปซอยจั่งซี้
ไปบ้านผัวเขามึงก็บ่แจ้งกูแน่
ไปจักเทื่อเทื่อเดียวนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหม นี่พาไปจักเทื่อแล้วเนี่ย
เปียจักบาทได้ล่ะ
อืมอืมมื้อหน้าไปผู้เดียวโลดไปหาเมียเก่ากิ๊กเก่าบ้านคนนั้นผู้นี้น่ะบ่ไป ลบ
เอามาพอติ
อืม มึงสิไปมื้อหนังไปผู้เดียวอย่าชวน
จักบาทสู ห้าหกหก อืม อืม